พลังธรรม นำแสงสว่าง สู่จิตใจมวลมนุษย์ จะเชื่อหมอดูหรือเชื่อพระพุทธเจ้า ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายทางการเมืองที่ผ่านมา ส่งผลให้ทั้งนักธุรกิจ นักการเมือง ตลอดจนประชาชนทั่วไป ไม่มีความมั่นใจในการดำเนินกิจการต่างๆ จนต้องหันเข้าพึ่งพาหมอดู แม้กระทั่งอดีตรักษาการนายกรัฐมนตรี พันตำรวจโททักษิณชินวัตร ก็ยังไม่ไวเดินทางไปพม่า เพื่อให้หมอดูชื่อดังชาวพม่าอีทีทำนายทายทัก และบอกวิธีการสะเดาะเคราะห์ให้ แต่แม้จะสะเดาะเคราะห์ด้วยวิธีการใดๆก็ตาม ก็ดูเหมือนจะไม่ได้ช่วยให้ดวงของอดีตรักษาการ นายกรัฐมนตรีคนนี้ดีขึ้น เพราะขณะนี้กรรมไม่ดี ที่ได้กระทำมามากมาย ได้ส่งผลแล้ว ประเด็นคำถามตรงนี้คือ การดูหมอดูดวง เป็นเรื่องที่ขัดกับหลักพระพุทธศาสนาหรือไม่ และทางพุทธศาสนามองเรื่องนี้อย่างไร เผยโฉมหมอดูอีที หมอดูหญิงที่ลือกระชอน ทักษิณเคยไปขอคำปรึกษามามากมาย ตั้งแต่หาวิธีการทำลายบรรดาผู้วิพากษ์วิจารณ์ และฝ่ายต่อต้าน พระเทพปริยัติวิมล รองอธิการบดีฝ่ายบริหาร มหาวิทยาลัยมหากุฏราชวิทยาลัย ได้ให้ความกระจ่างในเรื่องนี้ ว่าหมอดูหรือการดูหมอนั้น ไม่ได้ถูกบัญญัติไว้ในพระไตรปิฎก ในทางตรงกันข้ามพระพุทธเจ้า ทรงสอนเรื่องกรรม และในทางพุทธศาสนาก็ให้เชื่อ ในเรื่องของกรรมเป็นหลัก ถ้าพูดถึงกรรม กรรมก็คือผลของการกระทำ หากทำดีก็จะได้รับผลดี แต่หากทำชั่ว ก็จะได้รับผลที่ไม่ดี ซึ่งเป็นสัจธรรม เปรียบเหมือนร่างกายของเรา ถ้ากินอาหารที่ดี มีประโยชน์ ร่างกายก็แข็งแรง แต่ถ้ากินอาหารที่เป็นพิษ ไม่มีประโยชน์ร่างกายก็เจ็บป่วยอ่อนแอ การทำความดีให้ถึงพร้อม ทั้งกายวาจาใจ ถือเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ดังนั้นจะเชื่ออะไรก็ขอให้เชื่อด้วยปัญญา พระเทพปริยัติวิมลกล่าว ด้านพระสุธีวรยาน รองอธิการบดีฝ่ายกิจการต่างประเทศ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ระบุว่าการดูหมอถือเป็นความเชื่อที่อยู่คู่กับคนไทยมายาวนาน จึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะตัดเรื่องนี้ออกจากชีวิตของคนไทย ซึ่งนอกจากการดูดวงเพื่อความสบายใจ บางครั้งการดูดวงก็เป็นเรื่องของความเชื่อตามประเพณีนิยมในสังคม เช่นในงานแต่งงาน การโกนจุก การเปิดร้าน ซึ่งผู้คนส่วนใหญ่มองว่าก่อนที่จะทำพิธีมงคลดังกล่าว จำเป็นมีการดูดวงและฤกษ์ยามเสียก่อน บางครั้งมันกลายเป็นประเพณีนิยมไปแล้ว เช่นการแต่งงานก็ต้องนำดวงชะตาของคู่บ่าวสาว มาดูว่าดวงสมพงษ์กันหรือไม่ ถ้าดวงเข้ากันไม่ได้ จะแก้ไขอย่างไร การจะจัดพิธีแต่งงานก็ต้องหาฤกษ์หายามที่เหมาะสม หรือแม้แต่จะเปิดร้าน เปิดกิจการต่างๆก็ต้องดูว่าคนคนนี้จะเปิดร้านวันไหน เวลาเท่าไหร่ถึงจะดี บางคนไม่สนใจเรื่องนี้ แต่ปัญญาญาติผู้ใหญ่เห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญ ก็ต้องตามใจพ่อแม่ ไม่อย่างนั้นก็จะเกิดความขัดแย้งกันเปล่าๆสำหรับการดูหมอในรูปแบบต่างๆ เช่น ดูลายมือ ดูวันเดือนปีเกิด ดูโงเ่เฮง ดูด้วยไพ่ยิปซีนั้น พระเทพปริยัติวิมลและพระสุธีวรยาน เห็นสอดคล้องกันว่า ถือเป็นศาสตร์ที่มีมาแต่โบราณ และใช้หลักการทางสถิติมาเป็นส่วนประกอบ ส่วนจะแม่นจริงหรือไม่นั้นไม่มีใครรับรองได้ การดูดวงส่วนใหญ่เป็นเรื่องของสถิติ คือคนที่เขียนตำราดูหมอ จะนำข้อสังเกตต่างๆที่ถูกบันทึกไว้ มาประมวลเป็นตำรา เช่นการดูดวงวันเกิดปีเกิดก็จะอาศัยหลักการทางดาราศาสตร์ การโคจรของดวงดาวต่างๆ ซึ่งมีการบันทึกไว้ว่าคนที่เกิดในขณะที่ดวงดาวโคจรในลักษณะเช่นนี้ มักจะมีบุคลิกและมีนิสัยเช่นนี้ ในช่วงอายุเท่านี้มีวิถีชีวิตมักจะเป็นแบบนี้ หรือการดูลายมือก็จะมีการบันทึกไว้ว่า ผู้ที่ลักษณะลายมือแบบนี้ มักจะประสบเหตุอย่างนี้ ดังนั้นการดูดวงก็คือการประเมินความเป็นไปได้ ตามสถิติที่ได้การจดบันทึกไว้ พระสุธีวรยานกล่าว ขณะที่พระเทพปริยัติวิมล มองว่าในโลกนี้ก็มีศาสตร์หลากหลาย การดูหมอก็เป็นศาสตร์อย่างหนึ่ง แต่เป็นศาสตร์ที่ไม่มีในพุทธศาสนา การดูหมอก็คล้ายกับการซื้อหวยนะ บางครั้งอาจจะถูกบ้างก็ไม่ถูก บางทีมันไปลงล็อกพอดี ใน10 คน อาจจะถูก1 คน คนถูกก็จะไปเล่าลือ ว่าหมอดูคนนี้ดูแม่น แต่โดยส่วนตัวอาตมามองว่า เราเชื่อเรื่องกรรมจะดีกว่านะ คือถ้าคิดว่าสิ่งที่จะทำเป็นสิ่งที่ดีแล้ว พร้อมเมื่อไหร่ก็ทำได้เลย ไม่ต้องรอฤกษ์รอยามอะไร เพราะความดีนั้นทำเมื่อไหร่ก็ดีทั้งนั้นแหละ แต่ถ้าสิ่งที่จะทำเป็นสิ่งที่ไม่ดี แม้จะดูฤกษ์ดูยามอย่างไร ผลที่ออกมาก็ย่อมไม่ดีนะ ส่วนการทำนายทายทักนั้น ก็ถือเป็นเรื่องนอกศาสนา ซึ่งก็ถูกบ้างผิดบ้าง ส่วนการดูหมอด้วยญาณหรือโดยการถอดจิต อย่างเช่นในกรณีของหมอดูอีที หมอดูตาบอดชาวพม่า ซึ่งบรรดานักธุรกิจและนักการเมือง นิยมไปใช้บริการกันนั้น พระส่วนใหญ่มองว่าเป็นสิ่งที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ ว่าเป็นความจริงหรือโกหกหลอกลวง หากเป็นพระอรหันต์หรือพระเถระที่บรรลุธรรม ท่านจะมีญาณ และสามารถถอดจิตได้ ซึ่งสิ่งที่ท่านอยากรู้ก็เป็นไปในทางที่ถูกต้อง ส่วนการดูหมอถือเป็นเรื่องงมงาย ที่ท่านจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้อง เพราะเป็นคนละทางกัน พระเทพปริยัติวิมลกล่าว ทางด้านพระสุธีวรญาณ เห็นว่าการดูหมอโดยใช้ญาณนั้น มีความเป็นไปได้ เพราะหากคนเราปฏิบัติสมาธิได้ในระดับที่ลึกซึ้ง ก็สามารถถอดจิตได้ แต่เท่าที่เห็นส่วนใหญ่ หมอดูที่บอกว่าดูด้วยญาณนั้นแท้จริงแล้ว เป็นการดูจากตำราที่ได้ร่ำเรียนมา ซึ่งล้วนแต่เป็นไปในเชิงสถิติ แต่การที่หมอดูเห็นหน้าลูกค้าแล้ว สามารถหลับตาดูดวงให้ได้เลยนั้น ก็เป็นเพียงการนำหลักการที่ร่ำเรียนมา ซึ่งมันอยู่ในสมองอยู่แล้วมาทำนาย โดยไม่ต้องขีดเขียนหรือกางตำรา เช่นอาจจะจำได้ว่า คนที่มีโครงหน้าแบบนี้เกิดวันนี้เดือนนี้ มักมีดวงอย่างไร แต่อย่างไรก็ดีการที่คนทั่วไป รวมทั้งบรรดานักธุรกิจ และนักการเมืองมักนิยมไปดูหมอ ก็อาจมีประโยชน์ในด้านการสร้างเสริมกำลังใจ ทำให้เกิดความสบายใจและช่วยคลายเครียด การดูหมอช่วยในเรื่องของกำลังใจ มากกว่า พอดูหมอแล้ว เวลาจะทำอะไรก็มีความมั่นใจมากขึ้น พอมีความมั่นใจ มันก็มีสมาธิในการทำงาน ไม่ละล้าละลัง และสามารถดึงความรู้ความสามารถใช้ได้อย่างเต็มที่ คนที่มีความมั่นใจในความรู้ความสามารถ ก็คือคนที่มีความพร้อมนั่นเอง ดังนั้นคนที่ไม่มีความมั่นใจ ก็ต้องอาศัยการดูหมอเข้าช่วย แต่สำหรับคนที่มีความพร้อม จะทำการงานอะไรเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถ้ามั่นใจว่าสิ่งที่จะทำนั้นเป็นความดีก็ทำไปเลย ฤกษ์ยามไม่มีความจำเป็น ประเทศปริยัติวิมลกล่าว ลองเปลี่ยนจากการดูหมอ และเชื่อหมอดู หันมาดูตัวเอง และเชื่อพระพุทธเจ้ากันดีกว่านะ ว่าวันนี้คุณทำดีแล้วหรือยัง เพราะผลจากการกระทำดี หรือที่เรียกกันว่ากรรมดี ย่อมเป็นกุศล ที่นำมาซึ่งความสุขโดยแท้ พระพุทธเจ้าผู้ค้นพบความจริงของชีวิต ศาสดาผู้ให้กำเนิดศาสนาพุทธก็คือพระพุทธเจ้า หลักคำสอนของศาสนาพุทธคือให้ทำความดี ละเว้นความชั่ว เจ้าชายสิทธัตถะเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ แห่งศากยวงศ์ผู้ครองเมืองกบิลพัสในบริเวณเทือกเขาหิมาลัย เมื่อยังทรงพระเยาว์อยู่ มีพระนามว่าเจ้าชายสิทธัตถะ แต่เมื่อทรงตรัสรู้แล้ว ก็ได้ก่อตั้งศาสนาพุทธขึ้น จึงมีพระนามว่าพระพุทธเจ้า เล่ากันว่าเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะประสูติ สามารถเดินได้7 ก้าวทันที และพอประสูติได้5 วันพระราชบิดาก็ได้จัดพิธีขนานพระนามขึ้นในพระราชวัง พราหมณ์ผู้ใหญ่ที่มาร่วมพิธีได้ให้คำทำนายไว้ว่า ถ้าหากเจ้าชายสิทธัตถะครองเพศฆราวาสจะได้เป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าออกบวชก็จะตรัสรู้ได้เป็นพระพุทธเจ้า ก่อนการตรัสรู้ เจ้าชายสิทธัตถะเฝ้าคุณคิดถึงความหมายของการมีชีวิตอยู่ของมนุษย์ นอกวังก็มีแต่ลมแรง ในวังก็ไม่มีความเป็นอิสระ คนเราเกิดมาแล้วก็ต้องตายกันทุกคน ถึงอยู่ในวังนี้สักวันหนึ่งก็ต้องตายไปเหมือนกัน เมื่ออายุ 29 พรรษา พระองค์จึงส่งออกผนวดและได้ไปศึกษากับนักบวชผู้หนึ่ง แต่ท่านก็ยังเห็นว่ายังไม่ใช่ทางแห่งความหลุดพ้นจากทุกข์ พระองค์ก็เลยคิดว่าคงต้องลองวิธีบำเพ็ญตบะ ด้วยการทรมานร่างกายดูซิ ว่าจะสำเร็จไหม พระองค์จึงอดอาหารและทรมานร่างกาย โดยวิธีต่างๆอยู่ถึง6 ปี ตอนแรกก็มีพวกปัญจวัคคีย์หรือพราหมณ์5 คน ก็ทำตามพระองค์ด้วย เมื่อปฏิบัติต่อมาพระองค์ก็ทรงคิด ว่าใช้วิธีนี้ก็คงไม่ได้ผลแน่ แต่เมื่อทรงเห็นว่าวิธีนี้ไม่ใช่ทางแห่งการตรัสรู้ พระองค์จึงเลิกทรมานตนเอง พวกปัญจวัคคีย์จึงหนีพระองค์ไปหมด ในที่สุดก็ทรงตรัสรู้ พระองค์นั่งสมาธิวิปัสสนา ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ โดยการทำจิตใจให้สงบ และพิจารณาความเป็นจริงของสิ่งทั้งปวงด้วยปัญญา ทรงรู้แจ้งในอริยสัจสี่หรือความจริงของชีวิตสี่ประการ อันได้แก่ทุกข์ เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ การดับทุกข์ และวิธีปฏิบัติที่จะนำไปสู่การดับทุกข์ และในที่สุดก็ทรงตรัสรู้เป็นพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระชนมายุ 35 พรรษา พุทธะหมายถึงผู้รู้แล้ว หรือผู้ตื่นแล้วยังไงล่ะ พระองค์ทรงสั่งสอนผู้คน จนพระชนมายุ 80 พรรษา พระพุทธเจ้าได้เสด็จไปยังเมืองพาราณสี พระองค์ทรงสั่งสอนสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้ แก่พวกปัญจวัคคีย์ก่อนใครๆ ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน นับเป็นปฐมเทศนา มนุษย์เราเกิดมามีความเสมอภาคกันทุกคน การแบ่งชั้นวรรณะถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดมาก ในสมัยก่อนประเทศอินเดียแบ่งเป็น4วรรณะคือ วรรณะพราหมณ์คือนักบวช วรรณะกษัตริย์คือนักรบ วรรณะแพทย์คือพ่อค้า วรรณะศูทรคือพวกทาส พระพุทธเจ้าทรงเดินทรงสั่งสอนผู้คนไปในสถานที่ต่างๆเป็นเวลา 45 ปี จนมีพระชนมายุได้ 80 พรรษา พระองค์ทรงสั่งสอนถึงวิธีการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขให้แก่เราประชาชน คำสอนทั้งหลายของพระพุทธเจ้านี้เอง ภายหลังได้กลายมาเป็นศาสนาพุทธ